โรงเรียนบ้านอุบลสามัคคี น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนทั้ง 4 ด้าน ด้านที่ 1 มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ด้านที่ 2 มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ด้านที่ 3 มีงานทำ มีอาชีพ ด้านที่ 4 เป็นพลเมืองดี โรงเรียนบ้านอุบลสามัคคี เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 ตำบลโนนสุวรรณ อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 107 คน มีผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 14 คน มีเนื้อที่ 31 ไร่ ดำเนินการจัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ ได้รับการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ เต็มตามศักยภาพ ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข บนพื้นฐานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนบ้านอุบลสามัคคี บริหารงานภายใต้การนำของ นางสาวพวงเพชร ผัดกระโทก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอุบลสามัคคี ฝ่ายบริหาร บริหารงานอย่างเป็นระบบ โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน เน้นการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการภาคี 4 ฝ่าย ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษา ด้านวิชาการ นางสาวรัตยาภรณ์ ศรีภักดี เป็นหัวหน้างาน นางสาวนรัฐมนต์ จุ้ยต่าย และนางสาว Thanatchy Ch เชื่อมาก เป็นผู้ช่วย สถานศึกษาได้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบัน มีการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยกระบวนการ Active Learning โดยผู้เรียนมีความสามารถด้านการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียนตามมาตรฐานที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด และมีผลสัมฤทธิ์ในระดับชาติดังนี้ ผลสอบ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คะแนนรวมเฉลี่ยร้อยละ 97.15 ผลการสอบ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คะแนนรวมเฉลี่ยร้อยละ 68.72 ผลการสอบ O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คะแนนรวมเฉลี่ยร้อยละ 39.30 ผลการประเมินพัฒนาการ 4 ด้านของเด็กปฐมวัยอยู่ในระดับดี ร้อยละ 91.10 ผู้เรียนได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษพื้นฐาน ตามบัญชีคำศัพท์ภาษาอังกฤษพื้นฐานประจำตัวนักเรียน มีการเรียนรู้ผ่านสื่อการเรียนการสอน และเรียนรู้คำศัพท์วันละคำ ผ่านกิจกรรมการนำเสนอคำศัพท์หน้าเสาธง ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษาที่กำหนด ผู้เรียนมีทักษะอาชีพ มีสัมมาคารวะ และสุขภาพจิตที่ดี ผู้เรียนร้อยละ 87.85 มีน้ำหนักส่วนสูง และดัชนีมวลกาย ตามเกณฑ์มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข ครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนการจัดการเรียนรู้ พัฒนาสื่อ หรือนวัตกรรมการสอนที่หลากหลาย เอื้อต่อการเรียนรู้ และมีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านบริหารทั่วไป นางธารารัตน์ ภักดีธรรมวิทย์ เป็นหัวหน้างาน นายอาทิตย์ ธรรมนา นางสาวปณิดา ขำวงศ์ นางสาวกรณิศ วิจิตรศักดิ์ และนายพีรพล เครื่องกลาง เป็นผู้ช่วย ด้านที่ 1 การบริหารยึดประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยสถานศึกษาจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้น่าอยู่ น่าดู น่าชม สะอาดและปลอดภัย จัดสภาพห้องเรียนให้สะอาด เป็นระเบียบ และเกิดบรรยากาศน่าเรียนรู้ โรงเรียนมีระบบสุขาภิบาลที่ดีให้กับนักเรียน ด้านที่ 2 คุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน โรงเรียนมีการประกาศเจตนารมณ์สุจริต และนโยบาย No Gift Policy โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต โรงเรียนมีการเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพุทธศาสนา ด้านที่ 3 ส่งเสริมการทำงานเป็นทีมและสร้างเครือข่าย โรงเรียนได้จัดทำโครงสร้างการบริหารงานทั้ง 4 ด้าน และคณะกรรมการสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยระบุหน้าที่ความรับผิดชอบแต่ละฝ่ายอย่างชัดเจน โรงเรียนได้เปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา นอกจากนี้ โรงเรียนให้ขวัญกำลังใจ ยกย่อง เชิดชูเกียรติผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาที่สร้างชื่อเสียงให้กับสถานศึกษา ด้านที่ 4 ใช้ ICT สนับสนุนการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โรงเรียนจัดให้มีระบบอินเทอร์เน็ต สื่อ และเทคโนโลยี โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ ในห้องเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถประยุกต์ใช้สื่อและเทคโนโลยีในการดำเนินงานจัดการเรียนการสอน โรงเรียนได้พัฒนาเว็บไซต์และสื่อโซเชียลมีเดียเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในการดำเนินงานในด้านต่างๆของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารงบประมาณ นางสำอางชำนิด หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงบประมาณ นางสาวทัตพรอินทรีย์ เจ้าหน้าที่การเงิน นางสาวรัตยาพรศรีภักดี เจ้าหน้าที่บัญชี ด้านงานพัสดุ นางสำอางชำนิด หัวหน้างานพัสดุ นางสาวพวงผกาคำศรี เจ้าหน้าที่พัสดุ โรงเรียนบ้านอุบลสามัคคี มีระบบการบริหารการเงินที่โปร่งใส มีการวางแผนควบคุมการใช้งบประมาณ มีระบบจัดการพัสดุ ครุภัณฑ์ ที่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 มีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการใช้จ่ายงบประมาณ เมื่อสิ้นปีงบประมาณ ตลอดจนมีการระดมทรัพยากร และระดมทุนเพื่อการศึกษา โดยในปีพุทธศักราช 2564 โรงเรียนได้ขอรับบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาในทุกภาคส่วน โดยจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาระยะ 5 ปี จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2567 เพื่อสร้างอาคารอนุบาลจนแล้วเสร็จสมบูรณ์และเปิดใช้ห้องเรียน ทำการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2565 เป็นต้นไป และในปีงบประมาณ 2566 โรงเรียนได้รับการจัดสรรงบปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน ได้ดำเนินการจัดทำกันสาดบริเวณด้านหน้าและหลังอาคารเรียนอนุบาล งบประมาณ 87,100 บาท และในปีพุทธศักราช 2566 ได้จัดทำผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์และปรับปรุงสนามเด็กเล่นอนุบาล ปัจจุบันแล้วเสร็จเรียบร้อย ด้านการบริหารงานบุคคล นางสำอางชำนิด เป็นหัวหน้างานการบริหารงานบุคคล นางสาวขัตติยานีศรีชะแลม ผู้ช่วยบริหารงานบุคคล ผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทุกท่าน เป็นผู้มีวินัย คุณธรรม และจริยธรรม ปฏิบัติตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน อบรมและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ด้านการจัดการเรียนการสอน ครูทุกคนศึกษาหลักสูตร จัดทำแผนการสอน และจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน เพื่อให้การช่วยเหลือและแก้ปัญหา ด้านผู้บริหาร นางสาวพวงเพชรผัดกระโทก เป็นผู้บริหารโดยใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม มีการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคณะครูและบุคลากร และนักเรียน ออกนิเทศ เยี่ยมชั้นเรียน และให้คำปรึกษากับคณะครู บุคลากร เป็นอย่างดีและสม่ำเสมอ นโยบายการศึกษา นโยบายที่ 1 การยกระดับคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านอุบลสามัคคี มีการยกระดับคุณภาพการศึกษา ดังต่อไปนี้ 1. ด้านการออกแบบการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนนำผลสัมฤทธิ์ของ O-NET มาวิเคราะห์ เพื่อวางแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 2. ด้านการจัดการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมสนับสนุนผู้เรียนอย่างหลากหลาย เพื่อตอบสนองความแตกต่างของผู้เรียน 3. ด้านการวัดและประเมินผล มีการวางแผนการวัดและประเมินผลได้อย่างครอบคลุมและเหมาะสม โดยใช้วิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย 4. ด้านการสะท้อนผลการเรียนรู้ มีการเสริมแรงและให้คำแนะนำแก่ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาและได้ทบทวนการเรียนรู้ของตนเอง 5. ด้านการนำผลการทดสอบ ประเมิน ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน รวบรวมข้อมูลจากการประเมินคุณภาพผู้เรียน RT NT และ O-NET ในปีที่ผ่านมา เพื่อนำไปใช้วางแผนการพัฒนาผู้เรียนในระดับชั้นต่อไป นโยบายที่ 2 การพัฒนาความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 การพัฒนาความสามารถด้านการอ่านของนักเรียน โรงเรียนบ้านอุบลสามัคคี มีการวิเคราะห์ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านในปีการศึกษาที่ผ่านมา และมีการใช้นวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน เพื่อแก้ปัญหานักเรียนที่อ่านไม่ได้ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 รวมไปถึงมีการให้นักเรียนฝึกทำข้อสอบระดับชาติ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนมีแผนงานและกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน ในการพัฒนาความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนในทุกระดับชั้น นโยบายที่ 3 การจัดการศึกษาปฐมวัย ส่งเสริมการอ่านเขียนคำพื้นฐาน และการบวกลบเลขไม่เกิน 10 โรงเรียนบ้านอุบลสามัคคี มีการจัดประสบการณ์สำคัญที่ส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญา เรื่องการอ่านออก เขียนได้ คำนวณเป็น โดยมีผลการทดสอบอยู่ในลำดับที่ 3 ของกลุ่มโรงเรียนโนนสุวรรณ การทดสอบการอ่านคำพื้นฐาน ค่าเฉลี่ยรวม ร้อยละ 73.38 การทดสอบการบวกลบเลขไม่เกิน 10 ค่าเฉลี่ยรวม ร้อยละ 83.66 ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษสำหรับเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านอุบลสามัคคี มีการจัดประสบการณ์สำคัญที่ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านสติปัญญา ในเรื่องการอ่านออก เขียนได้ คำนวณเป็น และการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ห้องเรียนปฐมวัยมีภาพพยัญชนะภาษาไทยและอังกฤษ ติดไว้ที่ห้องเรียนครบทุกห้องเรียน ห้องเรียนปฐมวัยมีสื่อบัตรภาพและคำศัพท์ภาษาอังกฤษจากเอกสาร 100 First English Words for Kindergarteners เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และคำศัพท์ภาษาอังกฤษของเด็กๆ นักเรียนมีเอกสารสติ๊กเกอร์บุ๊กครบทุกคน ในโอกาสนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม VTR โรงเรียนบ้านอุบลสามัคคี สวัสดีค่ะ